กรุงเทพมหานคร เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นเมืองน่าอยู่ เต็มไปด้วยผู้คนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสีสันและความหวัง แต่บัดนี้กลับเริ่มไม่น่าอยู่เสียแล้ว ภาพความเจริญรุ่งเรืองที่เคยชูเป็นจุดเด่นกำลังถูกแทนที่ด้วยเหตุการณ์ซ้ำซาก ทั้งอาคารที่ถล่ม ถนนที่ทรุดตัว น้ำท่วมใหญ่และภัยพิบัติที่คาดไม่ถึง เหตุการณ์ถนนยุบตัวหน้าวชิรพยาบาลล่าสุดในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ตอกย้ำคำถามสำคัญว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยกันแน่ ความปลอดภัยของประชาชนควรเป็นสิ่งสูงสุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างเมืองใหญ่ เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้คน หากยังสะท้อนถึงรากเหง้าปัญหา ทั้งในเชิงวิศวกรรม การจัดการเมือง และระบบกำกับดูแลของรัฐ ซึ่งจำเป็นต้องถูกขุดลึกและหาคำตอบอย่างจริงจัง
เจ้าที่ตำรวจของสามเสนตอนนี้เคลื่อนย้ายออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีรถยกของสน.กับรถเจ้าที่ตำรวจบางส่วนเนี่ยที่ร่วงลงไปนะครับ ได้รับความเสียหาย เบื้องต้นไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยแค่น้ำประปาแตกแค่นี้ครับเมื่อตอนเช้าท่อประปาตรงเนี้ครับถนนทรุดตัวนิดเดียว แล้วเป็นโดนท่อประปา แล้วก็มีการแตกตามที่ส่งรูปให้นะครับ ว่านิดเดียว จากนั้นก็แป๊บเดียวครับเป็นเวลาไม่ถึงชั่วโมง ก็กินวงกว้างเลยครับ ครับผม
ถนนสายสำคัญได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความโกลาหล เมื่อพื้นถนนเบื้องหน้าทางเข้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเกิดการยุบตัวลงอย่างฉับพลัน หลุมขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัว ล้อมรอบด้วยผุ่นควัน เศษหิน และดินที่ไหลลงไปเบื้องล่าง ผู้คนที่สัญจรไปมาและบุคลากรทางการแพทย์ ต่างตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นณใจกลางเมืองหลวงเช่นนี้ ลักษณะของหลุมดังกล่าวมีความกว้างใหญ่ จนสามารถกลืนกินรถยนต์ได้หลายคันพร้อมกัน ความลึกที่มองไม่เห็นพื้นเบื้องล่างชวนให้ขนลุก เพราะไม่อาจคาดเดาได้ว่าใต้ดินนั้นมีสิ่งใดรออยู่บ้าง บริเวณโดยรอบเริ่มเกิดรอยร้าวขยายออกเป็นวงกว้าง ส่งผลให้เสาไฟฟ้า ท่อประปา และโครงสร้างสาธารณูปโภคที่เชื่อมโยงอยู่ในบริเวณนั้นเสียหายอย่างหนัก ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง รวมถึงผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ต่างต้องเผชิญกับความโกลาหล หลายชีวิตต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่ บางครอบครัวไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านของตนเอง เพราะหวาดกลัวว่าดินจะยุบตัวต่อเนื่อง แม้ว่าโชคดีที่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตในทันที แต่ความเสียหายทางจิตใจ และความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของเมือง กลับสั่นคลอนอย่างรุนแรง เมื่อมองลึกลงไปถึงต้นตอของเหตุการณ์ถนนยุบตัวในครั้งนี้ พบว่ามีปัจจัยหลายประการที่เกี่ยวข้องกันอย่างซับซ้อน สาเหตุสำคัญที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง คือการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินในบริเวณดังกล่าว โครงสร้างอุโมงค์ที่ทอดตัวอยู่เบื้องล่างมิใช่เพียงช่องทางคมนาคม แต่ยังเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดความผิดพลาด หากการออกแบบหรือการก่อสร้างขาดความรัดกุมเพียงเล็กน้อย ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า รอยต่อของอุโมงค์ในบางช่วงอาจเกิดรอยแตกร้าว ดินที่อยู่ชั้นบนจึงไหลทะลักเข้าสู่ช่องว่างใต้ดิน การเคลื่อนตัวของดินเช่นนี้เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ยากจะควบคุม และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมทำให้พื้นผิวด้านบนไม่สามารถต้านทานแรงกดทับได้อีกต่อไป อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการแตกหักของท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ เมื่อท่อดังกล่าวเกิดรอยรั่ว น้ำจำนวนมหาศาลได้ซึมเข้าสู่ชั้นดิน ทำให้ดินสูญเสียความมั่นคง และถูกชะล้างออกไปอย่างต่อเนื่อง การผสมผสานระหว่างดินที่ไหลเข้าสู่อุโมงค์และน้ำที่ชะล้างชั้นดิน ยิ่งเร่งให้พื้นผิวถนนเกิดการยุบตัวลงอย่างฉับพลัน นอกจากนี้ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ ก็อาจมีส่วนเสริมแรง ไม่ว่าจะเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ความชื้นสะสมในดิน หรือแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องจักร และการสัญจรของยานพาหนะขนาดใหญ่ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ความเปราะบางของโครงสร้างใต้ดินทวีความรุนแรงขึ้น ผลพวงจากการยุบตัวของถนนมิได้จำกัดอยู่เพียงหลุมลึกเบื้องหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล แต่กลับขยายวงกว้างออกไปอย่างน่ากังวล ในด้านสาธารณูปโภค ท่อส่งน้ำที่แตกทำให้การจ่ายน้ำในหลายพื้นที่หยุดชะงัก เสาไฟฟ้าที่ถูกดึงลงไปพร้อมกับดินทำให้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง เสียงเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินดังขึ้นแทนที่ความสงบสุข ขณะที่ระบบสื่อสารในบางจุดก็ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ สำหรับอาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างโดยรอบ แม้ว่าตัวอาคารโรงพยาบาลหลักยังคงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยกำแพงกันดินที่ลึกลงไปใต้พื้นดิน แต่ความหวาดหวั่นก็ยังคงปกคลุม ผู้ป่วยและญาติจำนวนมากต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ขณะที่อาคารบางแห่งเริ่มปรากฏรอยร้าวตามผนังและพื้น ผลกระทบที่รุนแรงไม่แพ้กัน คือด้านการให้บริการทางการแพทย์ โรงพยาบาลจำเป็นต้องงดการบริการผู้ป่วยนอกชั่วคราว ผู้ป่วยจำนวนมากที่มีนัดตรวจหรือรับยา ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาตามกำหนด เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต้องย้ายผู้ป่วยบางส่วนไปยังอาคารที่ปลอดภัยกว่า เกิดความโกลาหลทั้งในด้านการจัดการบุคลากร และการดูแลรักษา ในด้านการคมนาคม ถนนสายสำคัญถูกปิดกั้น รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ตั้งแต่แยกวชิรพยาบาล จนถึงเส้นทางโดยรอบ การจราจรกลายเป็นอัมพาต ประชาชนที่ต้องเดินทางผ่านพื้นที่ดังกล่าวได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้า บางคนต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อหาทางเลี่ยง เสียงบีบแตรรถสะท้อนถึงความโกรธเคืองและความเหน็ดเหนื่อยของผู้คน และเหนือสิ่งใด ๆ ความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่สูญสลาย ความปลอดภัยที่ควรเป็นพื้นฐานกลับถูกตั้งคำถาม เมืองหลวงที่ควรเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน กลับไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยพื้นฐานได้จริงหรือ แต่หน่วยงานต่างๆ ได้เร่งดำเนินการตอบสนอง เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายทั้งหน่วยงานท้องถิ่น หน่วยกู้ภัย รวมถึงวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ได้ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อประเมินสถานการณ์ เขตอันตรายถูกกั้นด้วยรั้วและป้ายเตือน ประชาชนในละแวกใกล้เคียง ถูกสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างเร่งด่วน รถยนต์ที่ตกค้างในบริเวณหลุม ถูกย้ายด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ การควบคุมพื้นที่ได้ถูกจัดขึ้น เพื่อไม่ให้ผู้ใดเข้าไปเสี่ยงอันตรายโดยพลการ การซ่อมแซมถนนที่ยุบตัวมิใช่เพียงการกลบหลุม หรือเติมดินให้เต็ม แต่เป็นการฟื้นฟูทั้งระบบที่อยู่เบื้องล่าง และโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แนวทางที่จำเป็นคือ การเสริมความมั่นคงให้กับชั้นดินและอุโมงค์ใต้ดิน โดยการอัดวัสดุที่มีความแข็งแรง และปิดกั้นช่องว่างที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งสร้างโครงสร้างเสริมกำลัง เพื่อให้พื้นดินสามารถรับแรงกดทับได้ในระยะยาว ระบบท่อน้ำและท่อสาธารณูปโภคที่เสียหาย ต้องได้รับการซ่อมแซมและวางแผนใหม่ให้มีมาตรการป้องกันการรั่วซึมที่รัดกุมกว่าเดิม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลซึมเข้าไปทำลายชั้นดินอีกในอนาคต เช่นเดียวกับระบบระบายน้ำที่ต้องออกแบบให้รองรับสภาพอากาศที่ผันผวนของกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุการณ์ถนนยุบตัวหน้าวชิรพยาบาลมิได้เป็นเพียงภาพข่าวที่สร้างความตกใจในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หากแต่เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ถึงความเปราะบางของโครงสร้างเมืองหลวงที่เราอาศัยอยู่ เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นถึงความล้มเหลวในด้านการออกแบบ การก่อสร้าง การเฝ้าระวัง และการจัดการที่ไม่ทันต่อความเสี่ยง สิ่งที่เกิดขึ้นได้ฝากร่องรอยทั้งในเชิงกายภาพและเชิงสังคม ถนนที่ยุบตัวสามารถซ่อมแซมได้ แต่ความเชื่อมั่นที่สูญเสียไปอาจใช้เวลานานกว่าจะกลับคืน ความหวาดกลัวที่ผู้คนต้องเผชิญทำให้กรุงเทพมหานครถูกตั้งคำถามว่า เมืองที่ควรเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน กลับไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยพื้นฐานได้จริงหรือ บทเรียนครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า ความเจริญที่แท้จริงมิใช่เพียงตึกสูงระฟ้า ถนนที่กว้างขวาง หรือโครงการรถไฟฟ้าที่ทอดยาว หากแต่เป็นความมั่นใจว่าทุกย่างก้าวบนผืนดินที่เราเดินนั้น มั่นคงและปลอดภัย การแก้ปัญหาจึงต้องไม่หยุดอยู่แค่การซ่อมหลุมที่เกิดขึ้น แต่ต้องเป็นการปฏิรูประบบการสร้างเมืองทั้งระบบ เพื่อให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่า พื้นดินเบื้องล่างจะยุบตัวลงมาอีกเมื่อใด